เฮ้ย ใครวะน่ะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมFear to Fathom เนาะ ใน chapter Home Alone นะครับแต่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ อยู่บ้านคนเดียวนะฮะ ส่วนชื่อเกมแปลว่าอะไรครับ ชื่อเกมแปลว่าความกลัวที่จะเข้าใจครับผม เราไปเล่นกันเลยดีกว่า Fear to Fathom episode ที่ 1 อยู่บ้านคนเดียว July 12 July เดือนอะไรวะเพื่อน ฉันไม่อยากจะเขียนเรื่องนี้ใน Reddit แต่เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาเลย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มยังไงดี skill การเล่าเรื่องของฉันก็ไม่ค่อยจะดีนัก แต่ฉันว่าฉันจะเริ่มเล่าแล้วล่ะ มันเป็นช่วงกลางของฤดูร้อน พ่อแม่ฉันไปวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยว ฉันก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียวในสุดสัปดาห์นี้ ฉันจะต้องบอกว่าเวลานอนของฉันค่อนข้างเละเทะตุ้มเป๊ะเลยแหละ ฉันนอนแล้วก็ตื่นเวลาไหนก็ได้ ฉันว่าฉันควรจะปรับเวลาหน่อย อุ๊ย กด ESC เปิดหน้าข้อความมาเลยเหรอ ฉันตื่นมาช่วงเวลา 2 ทุ่ม หลังจากที่งีบไปตอนช่วงค่ำ ดูเดินหน่วงๆกันเนี่ย หรือว่าผมคิดไปเองวะ คิดไปเองแหละ มีข้อความให้อ่านด้วยฮะ แต่เดี๋ยวดูก่อน อุ๊ยโห 2 ทุ่มบ้านเขาก็ยังไม่ค่อยมืดนะเนี่ยฮะ ถ้าบ้านเรานี่คือมืดมากเลยนะ ดูดิ เอายังไม่รู้เลยว่าตื่นมาทำอะไรเนี่ย ปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ อุ๊ย อุ๊ย ว้าว เดี๋ยว พ่อแม่จะกลับมาวันไหนเนี่ย พ่อและแม่จะกลับมาวันจันทร์นะลูก ไม่ใช่ว่าเมื่อวานก็บอกไปแล้วเหรอ เจ๋งเลย ช่วยนอนให้มันเป็นเวลาหน่อยนะลูก ผมหวังว่าพ่อแม่จะซื้อ Xbox มาตามที่สัญญาไว้นะ หมายถึงว่าถ้ามันลดราคา ผมชวนเมสันกับจอชมาค้างคืนที่นี่ได้ไหม เรื่องการบ้านอะแน่นอนได้อยู่แล้วลูก ถ้าต้องการอะไรก็โทรมานะ อย่าลืมเช็คประตูด้วยล่ะ ก่อนที่จะเปิดประตูให้ใคร ดูแลตัวเองด้วยที่รัก แน่นอนครับแม่ แม่กับพ่ออาจจะกลับมาช่วงวันอาทิตย์ ช่วงกลางคืน ช่วงค่ำ ทำไมต้องกังวลขนาดนั้นด้วยแม่ผม14อะนะ ผมว่าผมจะงีบสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ว่าจะสั่งพิซซ่ามาด้วย แจ๋ว ไม่จำเป็นต้องสั่งอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าแม่ทำลาซานญ่าไว้ให้แล้วเมื่อเช้า ไปเช็คที่ช่องฟิตดู ต่อไปนะ ข้อความของเมสัน โอลิเวอร์ เหมือนว่าจะเป็นเพื่อนเรานะ โย โย จะไปที่บ้านเจสสิก้ามาเหรอพรุ่งเนี้ย ใช่ ได้ยินว่าจอร์จก็ไปด้วย นายล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่านายบอกว่าจะไปเจอเธอเมื่อวาน บอกว่าจะไปเจอเธอไม่ใช่เหรอ เธอไม่โผล่หัวมาเลยอะ เหมือนกับว่าฉันไม่สำคัญกับเธอเลย นายสำคัญสิเพื่อน ยกเว้นแต่นายจะเอาตัวเองไปคูณกับความเร็วของแสง แล้วก็ไปยกกำลังด้วยพลังงานของนายอะ เออ ฉันว่าฉันคงเป็นพลังแล้วแหละ เคมีเป็นไงบ้าง อ๋อ ใช่ ฉันลืมเลย ฉันว่าฉันจะทำในคืนนี้แหละ ฮ่าฮ่า เหมือนกัน พ่อและแม่ฉันไม่อยู่อะตอนเนี้ย อย่ามาไหม มาเล่นมาริโอการ์ดกันเถอะ ถ้าจะไปเดี๋ยวฉันบอกนะ โอเค จอช เรียกจอชมาด้วย ฉันสัญญาไม่ได้นะเพื่อน ฉันวางแผนกับแนทไว้น่ะ มีนัดกับแนทไว้ โอเค แล้วไงต่อ เอ้ย อันนี้ห้องใครอะ ห้องพ่อแม่วะเนี่ย อุ้ย อย่าถามฉันแล้วกันว่าทำไมฉันถึงตรงมาที่ห้องพ่อแม่ เสียงหมา เปิดไฟไม่ได้หรอ มืดโคตร เฮ้ย ใครวะน่ะ คนข้างบ้านหรือเปล่า หรือเปล่าวะ เฮ้ย หรือว่าบ้านเราวะ บ้านผมวะเนี่ย สว่างมาก 2 ทุ่มอะไรเนี่ย โคตรสว่างเลย ฉันจะต้องอุ่นอาหารก่อน อ๋อ เห็นแม่บอกว่ามีลาซานญ่าในตู้ใช่ไหม อาหารเย็นมาก มีเฟรนช์ฟรายด้วยวะเนี่ย ของกินเต็มตู้เลย เสร็จแล้วมั้งเนี่ย อาหารยอดเยี่ยมแล้วก็กำลังร้อนๆเลย โยนแม่ง ฉันชอบที่จะดูทีวีระหว่างกิน หยิบอย่างอื่นมากินไม่ได้แล้วหรอ ของกินเต็มตู้เนี่ยเพื่อน ไม่จำเป็นต้องล้างจานตอนนี้ ไม่มีจานให้ล้าง อันนี้ประตูหลังบ้าน ออกได้ไหม ออกได้ ผมไปเช็คก่อนว่า คนตะเกียเขาเดินอยู่ในบ้านเราหรือเขาเดินอยู่ข้างบ้านเรา เดินอยู่ในบ้านเราไม่ใช่หรอ เนี่ยมุมเนี่ยที่ผมดูจากข้างบนอะผมจำได้ รถเยอะดีนะ คงไม่มีใครมาทำอะไรเราในเวลานี้หรอกเนาะ เขามาเดินทำอะไรแถวบ้านเราวะ มีประตู3ที่เลยเหรอ ประตูเยอะจัง มีทำไมเยอะแยะ อุ้ย ว้าว อุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงหนังหรือเสียงอะไรวะ เสียงตีน ผมได้ยินเสียงตีน อุ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นตีนใครไม่รู้ขึ้นไปบ้านผมวะ ฉันรู้สึกง่วงมากหลังจากกินอาหารเข้าไป ง่วงนี่คืออะไร ต้องไปนอนใช่ไหม ฉันกินลาซานญ่าทางดึก เราคงไปไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อน มีธุระอยู่ๆก็มีธุระว่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้นายต้องมาที่บ้านเจสสิก้านะ อย่างนี้ก็คือเราอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม จบละ ตีมาริโอกาที่คุยไว้ เนี่ยกินเสร็จต้องล้างจาน ไม่ล้างแม่งเลยไอ้สัตว์ โอ้ ถ้ามันจะน่ากลัว มันน่ากลัวเพราะบรรยากาศเกมนี่แหละผมบอกเลย อุ้ย เดี๋ยว ขอโทษนะไมส์ แต่เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมเรื่องเคมีด้วย ไม่เป็นไรเพื่อน ทุกอย่างโอเค ฉันว่าฉันจะไปนอน หลังจากที่ทำเคมีเสร็จแล้ว เฮีย ผมเข้าไปผมตายวะเนี่ย ไอสัตว์ ประตูมันเปิดได้ไงก่อน ไม่ใช่ผมปิดหรอ ไม่รู้ผมเปิดประตูค้างไว้วะ เฮ้ย อยู่แล้วเข้าบ้าน เดี๋ยวมันอยู่ในห้องผมวะ เจ๊ ล็อกประตูได้ไหม ล็อกไม่ได้ เราบอกว่าเราจะทำเคมีใช่ไหม แล้วค่อยนอน เที่ยงคืน38 นาที ฉันทำการบ้านเสร็จ ภายในไม่กี่ชั่วโมง อันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ โอ้ยอย่างนี้ก็มืดแล้วเนี่ยเที่ยงคืนอ่ะดูดิ แม่ทักมา อย่านอนดึกนะไอ้หนู อย่าให้ได้ยินนะว่าคุณผู้หญิงพอลล่าจะฟ้องแม่ว่าลูกนอนดึก <laughs> เที่ยงคืนเวลาผีออกอ่ะเนี่ย ตายละ สถานีเหี้ยอะไรเนี่ย ปิดแม่ง ตีหนึ่งสิบหกนาที ฉันหิวน้ำ ฉันต้องไปหาน้ำกิน ไม่พกน้ำไปห้องนอนวะ เป็นพวกคุณคุณพกน้ำในห้องนอนไหมเนี่ยผมอยากพกน้ำติดตัวไปเลย ไม่พกน้ำติดตัวไว้วะเพื่อน ต้องลงมาหาน้ำกินเวลาแบบนี้ ที่หลังพกน้ำติดตัวไปนะ3 2 1 ฮ่า3 2 1คือผมเห็นเว้ยว่ามันมีตีนขึ้นมาบ้านเราจริงๆอะ3 2 1 3 2 1ไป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 น้ำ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  อ๋อ เสียงนะจ๊ะ เอ้า หยิบน้ำไหมอ่ะอ๋อ อุ้ย คือไงกินน้ำเสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปได้แล้วใช่ไหม โอ้ทำไมเดินช้าเงี้ย เสียงอะไรอะ เสียงบรรยากาศฮัลโหล ชีวิตจริงมันไม่มีเสียงอะไรอย่างนี้นะเพื่อน ผมลืมปิดประตูใช่ไหมไม่ใช่ใครเข้ามาในห้องผมนะ โอเค อันนี้คือนอนได้ยัง อุ๊ย ฮะ ไอสัตว์ใครวะน่ะ เราออกจากบ้านไปใช่ไหมแต่เราออกจากบ้านไปตอน 2 ทุ่มเว้ยซึ่ง2 ทุ่มมันยังมีแสงอาทิตย์อยู่ ไม่ใช่เราแน่ๆ ผิดไม่ได้ด้วย อุ๊ยเดี๋ยวนะ มีคนแอบแล้ว <laughs> ไปดีกว่า คือกดนอนไม่ได้แล้วอะ หรือผมต้องไปเช็ค เอาดีๆให้ผมไปเช็คจริงเหรอ อุ้ยเสียงอะไรอะ โอ้ย เสียงบรรยากาศไอ้สัส เหี้ย พอล่าส่งมาให้แม่บอกว่าเขาพยายามดูตรงหน้าต่างเดี๋ยวเราจะเรียกตำรวจ เดินดิเฮ้ยมึงเดินช้าจังอะไอ้เหี้ย มึงใจเย็นหน่อยเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์เดินแล้ว โอเคอยู่ในห้องครับ เราจะโทรเรียกตำรวจหนูหนูล็อกประตูทุกบานแอบอยู่ในห้องไว้อย่าตอบเด็ดขาดไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม เชี่ยเสียงใครพังประตูอะ กระดิ่งเรียกกูด้วยไอ้สัตว์ มันไม่ปุ่มล็อกประตูฮะบอกให้กูล็อกประตู อ๋อเสียงคนกดกิ่งนี่คือพอล่าเหรอเขาคือใครได้ยินเสียงเธอไหม คุณพอล่าอยู่หน้าประตูอะแม่ขอโทษนะลูกทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไร มันคืออะไรคือจะให้ผมลงไปหาคุณพอล่าเหรอ ให้ไปจริงดิ น่าจะแอบดักตบผมอยู่หน้าบ้านก็ได้ โอ้ย ไป อุ้ยเหี้ย เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ เล่นใหม่เลยวะ เมื่อกี้ผมตายเพราะอะไรวะ ผมตายเพราะผมรีบเดินเกินเหรอ ตะกี้ผมแบบกดชิปอะกดชิปเดินอะ แต่บางทีผมอาจจะควรเดินช้าๆ เพราะว่าเนี่ยกดชิปเดินมันเดินแรงขึ้นด้วยดูเสียงดิตุ่มตุ่มตุ่ม speedrun ด่วนๆ speedrun ครั้งนี้ผมจะเดินช้าๆนะ ครั้งนี้ผมจะไม่กดชิป ครั้งนี้ผมจะเดินช้าๆไม่กดชิปนะ เฮ้ย ทำไมถึงจะรอดวะ ตะกี้เพิ่งเดินทะลุประตูมาด้วยมีใครเห็นว่าไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย คนหรือผีเนี่ยไอ้สัตว์ ผมคาใจวะทำไมผมถึงโดนวะ ผมก็เดินช้าๆหรือว่าผมต้องย่องเหรอ หรือว่าผมต้องย่อง เดินธรรมดาไม่รอดแล้วนะเดินธรรมดาไม่รอดชิปไม่รอด เหลือย่องละ โอเคครั้งนี้ผมย่องโอเคนะ ครั้งนี้ผมย่องนะ ถ้าไม่รอดอีกนะไอสัตว์กูจะไม่เล่นแล้วนะ ถ้ามึงยังไม่รอดอีกนะกูจะไม่เล่นแล้วนะ เงามันไม่ออกมาใช่ไหม ใช่ใช่เงามันไม่ออกมาโอเค กูไม่รอดอีกแล้วไอ้เหี้ย จะเล่นจบไหมเนี่ยไอ้สัส
Speedrunning Fears to Fathom, Episode 1, we
อ๋อ อ๋อ กูไม่น่าเชื่อแม่เลย ไม่น่าเชื่อแม่เลยให้ออกมาหาพอล่าเนี่ยไอ้เหี้ยอีพอล่าไอ้สัตว์หลอกกูตายอีเหี้ยพอล่ามึงหลอกกูตาย3 รอบแล้วไอ้เหี้ยอีป้า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจไอ้ป้าพอล่ากับแม่ด้วยไอ้เหี้ย ไม่น่าลงมาหาพวกมึงเลย อีพอล่ากูไม่ไปหามึงแล้วไอ้เหี้ยกูกิ่งไปไอ้สัตว์หลอกกูตายมา3 รอบแล้วเสียเวลากูชิบหายหลอกกูไปตาย แม่อะแม่เขาโทรเรียกตำรวจให้เราแล้ว เรารอตำรวจมาดีกว่า อีพอล่าแม่งไม่ช่วยอะไรกูหรอกเหี้ย โดนแม่งทะลุประตูมาบีบคอกู3 รอบติดละ รอชิวไหม เมื่อไหร่ตำรวจจะมาวะ มึงเลิกกดได้แล้วพอล่ากูไม่ไปหามึงหรอก ตึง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  กดจนกิ่งพังแล้วไอ้เหี้ย ตำรวจที่นี่ทำงานช้าอย่างไวไอ้สัตว์ ถ้าแม่งบุกเข้ามากูตายห่าเนี่ยไอ้สัตว์โดนปาดคอมั้งเนี่ย1 2 3 38 39 40ไอสัตว์มึงจะมาหากูไหมเนี่ยตำรวจ หรือผมจะต้องลงไปหาไอ้พอล่าจริงๆเหรอ ผมดูใน YouTube อ่ะผมเห็นแม่งรอแล้วตำรวจก็มาเว้ย บางทีผมอาจจะต้องเดินไปสะกิดต่อมมันว่ะ กูเห็นเขารออ่ะ เดี๋ยวกูต้องเดินแบบ เดินออกไปสะกิด ให้มันเปิดประตูแล้วกูค่อยๆเดินกลับมา ไปเร็ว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  เฮ้ยนี่ไง วู้ ไอสัตว์กูผ่านสักทีเฮีย ไหนว่าหน้าคนร้ายที่แม่งแดกกูอะอยู่ไหนแล้ววะ ถ้ากูเดินไปหามันกูจะตายไหมตอนเนี้ย เดี๋ยวมันโดนจับไปแล้ว มึงเสียนะอีพอลล่าไอสัตว์ เกมแม่งบอกใช้เวลาเล่นแค่20 นาทีกูเล่นไปชั่วโมง